สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอโฆษณาตัวเต็มของ Global Brand Ambassador BVLGARI ในงาน Bulgari Mediterranean ได้ออกมาให้แฟนๆ ได้ชมกันทุกคนแล้วนะคะ ภายในวิดีโอโฆษณา GBA แต่ละคนสวยงามมากๆจริงๆ โดยเฉพาะเมื่อเป็นภาพเคลื่อนไหว แอดมินต้องบอกเลยนะคะว่าสวยจับจิตจับใจกันทุกคนเลย โดยเฉพาะ LISA ที่เรียกได้ว่ามองกี่ทีดูกี่ครั้ง เธอก็งดงามประดุจเจ้าหญิง ราชนิกุลท่านหนึ่ง ท่วงท่าอันสง่างาม inner ที่ส่งผ่านมาทางสายตา ถ่ายทอดความลึกลับ luxury ของเครื่องประดับมรกตคอลเลกชันเมดิเตอร์เรเนียนที่ LISA สวมใส่เป็นอย่างดี ออร่าแสงสีเขียวภายในคลิปวิดีโอโฆษณาแผ่กระจายความลึกลับของเครื่องประดับมรกต LISA ผู้สวมใส่อัญมณีมรกตของ Bulgari เธอเลือกใส่ชุดราตรียาวสีดำเปิดไหล่ เผยให้เห็นช่วงคอและไหล่ LISA ยังเกล้าผมขึ้นไป เผยให้เห็นต่างหูมรกตสุด luxury ของ Bulgari ด้วย เธอเลือกใส่ชุดนี้ได้อย่างเหมาะสม ไม่ว่าจะเป็นการช่วยส่งเสริมให้สร้อยอัญมณีและเซ็ตเครื่องประดับดูโดดเด่นขึ้นมาแล้ว ชุดนี้ยังช่วยส่งเสริมให้ LISA สง่างามมากๆอีกด้วย และคุณ BABIN CEO Bulgari ได้มาลงคลิปเพิ่มเติมถึงบรรยากาศและความรู้สึกของ Global Brand Ambassador ที่ได้เข้าร่วมงาน Bulgari เมดิเตอร์เรเนียน
It's amazing as always. And it's more special because we're in Venice, so.
LISA ได้บรรยายความรู้สึกด้วยน้ำเสียงสุดน่ารัก และสำเนียงที่เป๊ะปัง ซึ่งแปลออกมาว่า ภายในงานน่าทึ่งเหมือนทุกครั้ง และสิ่งที่พิเศษสุดคือพวกเราอยู่ในเวนิส ในขณะที่อีกหนึ่ง Global Brand Ambassador สาวชาวจีนอย่าง LUI YIFEI เธอเข้าร่วมงาน Bulgari ด้วยชุดสีชมพูสุดหวาน ในคลิปวิดีโอโฆษณาของเธอสวยงามไม่แพ้ใคร LUI YIFEI เลือกปล่อยผมยาว ม้วนลอนปลายผม เธอประดับที่คาดผมสีดำ ในขณะที่เซ็ตเครื่องประดับของเธอเป็นอัญมณีสีขาว เข้ากับผิวที่ขาวมากๆของ LUI YIFEI จริงๆสำหรับแอดมินมองว่าลุคนี้ของ LUI YIFEI ก็สวยนะคะเพื่อนๆ แต่เมื่อไปยืนบนเวทีเทียบกับ GBA คนอื่นๆแล้ว แอดรู้สึกว่าจะ drop ลงไปหน่อย เนื่องจากชุดเป็นสีชมพู และเซ็ตเครื่องประดับเป็นอัญมณีสีขาว บวกกับผิวที่ขาวมากๆของ LUI YIFEI การแต่งหน้าที่สำหรับแอดคิดว่าน่าจะฉ่ำมากกว่านี้ เพราะว่าเขามาฉ่ำกันหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเซนเดอาแอนแฮชทเวปรียังกาหรือแม้แต่ LISA ก็ทำให้แอดรู้สึกว่า LUI YIFEI เมื่อมายืนเทียบกับอีก 4 GBA จะ drop ลงไปนิดนึง ซึ่งจริงๆแล้วแอดแอบชอบการแต่งหน้าและชุดของ LUI YIFEI เมื่อเขาเคยถ่ายแฟชั่นหรือว่าเข้าร่วมงานประกาศรางวัลมากกว่า ซึ่งงาน Bulgari Mediterranean แอดมินก็ไม่รู้ว่าเขามาในธีม BLACKPINK หรือเปล่า เพราะว่า LISA ใส่ชุดสีดำใช่ไหมคะ ในขณะที่ LUI YIFEI ใส่ชุดสีชมพู แต่ใดๆก็คือสวยงามมากๆนะคะ LUI YIFEI ได้ให้สัมภาษณ์ถึงค่ำคืนในงาน Bulgari Mediterranean ด้วยเช่นกัน
Everything is just so amazing and dreamy. It's really an amazing night.
เธอบรรยายความรู้สึกแปลออกมาได้ว่า ทุกๆสิ่งในค่ำคืนนี้เป็นสิ่งที่งดงามน่าอัศจรรย์ราวกับความฝัน ช่างเป็นคืนที่ยอดเยี่ยมและพิเศษจริงๆ นอกจากนี้นะคะเพื่อนๆวิดีโอโฆษณาของอีก 3 GBA ก็สวยงามมากๆ ไม่ว่าจะเป็นวิดีโอ present โฆษณาของเซนเดอาที่งดงามราวมีมนต์ขลัง ในขณะที่แอนแฮชทเวย์สวยราวกับราชินีอียิปต์และปริยังกาที่สง่างามทุกท่วงท่า และเพื่อนๆชอบวิดีโอ present โฆษณาของ GBA คนไหน ก็มาเม้นกันได้ใต้คลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยสำหรับคลิปนี้แอดมินลาไปก่อน สวัสดีค่ะ